ครับก็ถามว่าเป็นยังไงบ้างตอนนี้ก็ค่อนข้างท้าทายนะครับ ของเราเนี่ยอย่างธุรกิจที่เป็น core ของเรานะครับตัวงานตรวจสอบ ตอนนี้งานตรวจสอบเข้ามาเรื่อยๆก็จริงนะครับ แต่ว่ามันก็มันก็ยังคงคงไปได้ของมันอยู่ แต่ว่าค่อนข้าง red ocean สิ่งสิ่งที่ TNDT ทำก็คือ พยายามจับจับงานโปรเจกต์ที่ margin ค่อนข้างยาวนะครับ แล้วก็ดูอะไรที่มันค่อนข้างคล่องตัวมากขึ้น เพื่อ cash flow cash flow เราจะได้จะได้ run ได้ดีขึ้นนะครับ ก็การคาดหวังก็คืองานงานตรวจสอบของปีนี้ก็ยังยังอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ ล้านนะครับ ก็ margin ก็จะประมาณ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์เหมือนเดิมนะครับ แต่สิ่งที่จะเพิ่มเติมก็คือเราจะบุกไปทางด้านงานฉายงาน sterilization ที่เราได้ตั้งขึ้นมานะครับ ก็คือใช้ใช้พวกลำแสง electron beam ในการฆ่าเชื้อเพื่อยืดอายุของสินค้านะครับ ส่วนใหญ่เป็นอาหารแห้งตรงนี้ มีการเติบโตค่อนข้างดีนะครับ ตั้งแต่ต้นปีนะครับ เราคาดว่าปีนี้น่าจะน่าจะสูงกว่าปีที่แล้วประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ อีกอันนึงเราเราเข้าไปในทางด้านด้าน trading มากขึ้นนะครับ ตอนนี้เราเป็นเราเป็นเจ้าที่ได้ลิขสิทธิ์มาจากทางจีนนะครับ ขายถังดับเพลิง เป็นถังดับเพลิงที่จะไปดับพวกเพลิงไหม้จากพวกลิเธียมไอออน พวกแบตเตอรี่รถยนต์อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เสริมความความปลอดภัยและความต้องการทางด้านรถ อี วี ที่เพิ่มขึ้นนะฮะ เราเราคาดคาดว่าทั้งทั้ง unit ทุก unit เนี่ยเราตั้งว่าว่าเราอยากจะเห็นอย่างน้อย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นนะครับ ครับผม ครับก็อย่างอย่าง core business เนี่ยมันเป็น cash cow ของเราแน่นอนว่าเรายังคงไว้นะครับ แต่เราจะเน้นไปที่เรื่องเกี่ยวกับ advanced technology มากขึ้น หมายความว่าเราจะใช้คนน้อยลง และอาจจะได้ margin ที่เพิ่มขึ้นนะครับ ตรงนี้ก็กำลังปรับตัวเรื่องบุคลากรอยู่นะฮะ แต่คิดว่าน่าจะเห็นภาพชัดเจนขึ้นในครึ่งปีหลังนี้แน่นอน ตัว trading ก็น่าจะเห็นรายได้ที่มีความชัดเจนมากขึ้นนะครับ จากการต่อยอดนะครับ เพราะว่าเราอยู่เราอยู่ปลายต้นน้ำถึงปลายน้ำเนี่ยเราน่าเราว่าเราน่าจะไปได้หมดนะครับ แน่นอนครับมันมันกระทบมากอยู่แล้ว แต่ว่าด้วยข้อดีของทางงานตรวจสอบอย่างเงี้ยทุกอันก็ต้องมีการตรวจสอบตามกฎหมายอยู่แล้ว ฉะนั้นเนี่ยงานที่เป็น core business ของเราเนี่ยยังมีความต้องการอยู่ในวงกว้างนะครับ แต่แน่นอนว่า เราก็ต้องพยายาม ขยายและมีความกระจายความเสี่ยงในพอร์ตให้มากขึ้น ครับเพราะปีนี้ก็อย่างที่ทุกท่านเห็นว่ามันก็ค่อนข้าง ค่อนข้าง tough เหมือนกันนะฮะครับ
ก็เป็นปีที่ท้าทาย
ใช่ครับอย่างแต่ข้อดีอย่างที่บอกไปเราอยู่ในกลุ่มที่เป็นค่อนข้าง niche มากๆ และความต้องการในกลุ่ม niche เนี่ยก็ยังต้องการที่สูงอยู่นะครับลูกค้าหลักๆก็เป็นลูกค้าที่ค่อนข้างจะเป็นตัวที่ drive ประเทศนี้อยู่ ผมว่ามันก็น่าจะยังช่วยบริษัทให้ให้มีการให้มีการ survive ไปได้ในระยะยาวครับ